เหมือนมาเป็นตัวแทนของพ่อเฒ่าสน พร้อมด้วยน้องสาวนรี
อยากกลับบ้าน
เอ ยเจ้าวารินแต่งเป็นชาย
อยากกลับบ้าน
เป็นนายที
อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน
เป็นอะไร
รีบปิดตาเดินทางทางน้องพี่ เอ๋ย นารีเจ้า
เป็นยังไงฮะ
อยากกลับบ้าน
ไม่ต้องมาบ่นเลยพี่ห้ามก็ไม่ยอมฟัง นารี นารีลองดูสิ
ว่าไง
ว่าพี่แต่งตัวแบบนี้น่ะเหมือนผู้ชายหรือยัง จะมีใครจับได้ไหมว่าพี่เป็นผู้หญิงลองดูสิ
ไหน หันหลังสิ
อาหันหน้า
หันซ้าย หันขวาโอ้โห ถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้เลยว่าเป็นผู้หญิงมาก่อนพี่ดูหล่อจริงๆเลย
เองชอบทำเป็นเล่นอยู่เรื่อยเลยนารี
ฉันไม่ได้เล่นก็ฉันพูดจริงๆหล่อแล้วคิดมากไปได้
นี่มันไม่ใช่เรื่องรอเล่นนะ เหมือนผู้ชายแล้วนะ
เหมือนแล้วจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นเรารีบเดินทางเข้าเมืองดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ทันที่กองค่ายเขา
จะถึงแล้วใช่ไหม
ไปจะถึงแล้ว
ฉันหิวข้าวอ่ะ
ได้
เฮ้ยหยุดนี่คือการปล้นกูคือมหาโจร โจร
อะไรของมันวะ
นั่นเด็กกูก็งง เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยนารีทำเป็นเด็กๆไปได้
พวกมึงนี่น่าไปอยู่หน่วยดับเพลิงซะเหลือเกิน
วิ่งไม่ห่วงพี่เลยนารี
เฮ้ย
นารี
ยัง
นารี
เฮ้ย เฮ้ย ฟังกันบ้างสิวะ
จะฟังทำไมว่าคนไม่เคยรู้จักกันทำไม
เฮ้ยหยุด ไอ้หนุ่มหน้ามนคนปากแบะ
แหม
จะด่ากูสิท่า อย่า ไม่แต่จะคิด มึง
ทำไม
รู้ไหมว่ามึงกำลังคุยกับใครอยู่ กูเนี่ยคือมหาโจร ไม่ว่าใครก็แล้วแต่เจอกูนี่
อ๋อ
โอ้ย
มึงเป็นอะไรนะ
มหาโจร
หนูน้ำเพชรรับมันด้านหน้าเวทีด้วย
มึงไปรับตังค์ก่อน
เดี๋ยวมึงรอก่อน
ขอเวลานิดนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
รีบไป เดือนนี้พวกเรานอนหมอนแตกกันแน่ หยุดหลายคืนรับสมัครเจ้าภาพนะครับเดือนนี้
ขอบคุณแม่ด้วยนะคะ
เฮ้ยเร็วๆสิวะ เดี๋ยวกูฆ่ามึงกูจะฆ่าแม่นกเล็กด้วย
หูดีซะด้วยนะมึงเนี่ย
กูคือมหาโจร
มหาโจร
อ๋อทรัพย์สินเงินทองของมีค่าส่งมา
มหาโจร
มหาโจร
มึงหาเจอยัง ฮะ
มึงงงอะไรปะเนี่ยกูเนี่ยมหาโจร มหาโจรน่ะ
อ๋อ ไอ้พวกโจรไอ้พวกคนเลวใช่ไหม
เฮ้ย
ทำไมวะ
ถึงจะเลวแต่กูก็ระยำนะ ก็คิดดูว่ากูดีไม่ดีเมียกูบอกไอ้เบลวันๆไม่ทำเหี้ยอะไรเลย มึงว่ากูคนดีไหมล่ะ
จริงของเมียมึงนั่นแหละ
เอาของเงินทองมา
กูไม่ให้เว้ย
มึงจะให้ไม่ให้
กูไม่ให้
ไม่ให้มึงตายแน่วันนี้มึงได้เจอของจริง
อยากจะรู้ว่ามึงจะเก่งจะแค่ไหน
หักปีกปักษา
เฮ้ย
นาคาพ่นไฟ
เฮ้ย เอาจริงนี่หว่า
อัคคี สาดแสง
หนุมานถวายแหวน
หายทีไม่เกรงใจเขาพูดแล้ว
ถีบถากๆด้วย
ก็ด้วย
อ๋อ มึงเป็นโจรใช่ไหมนึกว่ามึงจะแน่ไปกูจะพามึงไปเข้าคุกไป
เอ้ยใจเย็นดิอุ้ยเอาซะจุกเลยผู้หญิงอะไรตีนหนักเป็นบ้าเลย
เฮ้ย ใครผู้หญิงที่ไหนวะ
มึงอะเนี่ยผู้หญิง
ใครบอกว่ากูเป็นผู้หญิงกูนี่ลูกผู้ชายอกสามศอกเว้ย
มึงอะ อกสามศอกผู้หญิงบ้าไอ้ผู้ชายบ้าอะไรอกจะไม่ใหญ่เป็นเขาย้อยขนาดนี้
ปากดี
โอ้ย
พูดมากนะ
มึงเป็นผู้หญิงใช่ไหมล่ะ
มึงรู้ได้ไงเนี่ย
กูรู้แล้วกันนะไม่เชื่อมึงแก้ผ้าให้กูดูดิเอา
อีลามก
ไม่ได้ลามกกูเป็นคนอย่างนี้
ได้ กูจะให้มึงเลือก ถ้าหากว่ามึง
โอ้ย
บอกให้คนอื่นรู้ว่ากูเป็นผู้หญิง
ไม่แล้ว
กูก็จะจับมึงไปเข้าคุกเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้ยใจเย็นกูไม่บอกใครก็ได้ว่ามึงเป็นผู้หญิงอะไว้ชีวิตกูเอ
กูไม่เชื่อหรอกหน้าตาอย่างมึงมันเชื่อถือไม่ได้
อ เชื่อกูเออ
ถ้าจะให้กูเชื่อมึงต้องสาบานกับกูก่อน
สาบานก็สาบาน
สาบานเลยนะพนมมือและพูดตามกู
ไฟดูดไปแล้วมึงนะมึงดูดิ
สาบานเลยนะ
ครับ
ถ้าหากว่ามึงไปบอกให้ใครรู้ว่ากูเป็นผู้หญิงแล้วก็ขอให้หอกเท่าใบพายแทงหูซ้ายทะลุหูขวา
ถ้าเกิดกูบอกกับใครว่ามึงเป็นผู้หญิงขอให้หอกเท่าใบพายแทงหูควายทะลุหูหมา
หูซ้ายทะลุหูขวาสิวะ
หูซ้ายทะลุหูขวาค่อยๆ
กลัวเจ็บอีก แม่ก็หัวเราะแรงเหลือเกินมานี่
ใครวะ
แค่นี้ยังไม่พอ
เอาอีกไง
ขอให้มึงลงเรือ
กูต้องลงเรือ
เรือดำน้ำมามึงลงไปเลยดำลงไปในน้ำ
แล้วกูไปดูไททานิกเหรอ ถ้ากูลงเรือ
ขอให้เรือมึงล่ม
กูเอาดินน้ำมันอุด
มานะนะมึงนะ
มึงก็มานะในวันนี้นึกยังไงลงเรือเนี่ย
กูเบื่อไปเครื่องบินแล้วกูอยากลงเรือบ้าง
ไม่ปรึกษากูด้วย
ขอให้เรือมึงล่ม
เรือล่มค่อยๆ
มีล่มค่อยๆด้วยขอให้มึงตกเรือถ้ามึงตกเรือไปแล้วก็ขอให้มีปลาฉลามมากัดมึงให้หมดไปเลย
ไม่ต้องไปฉลามกัดหรอกเมียกูก็กัดได้
กัดอะไร
กัดนิ้วกูเนี่ยมึงอย่าทะลึ่งนะ
เออมึงสาบานกับกูนะ
ไปฉลามกัดค่อยๆ
เออ ถ้าอย่างนั้นเราสองคนมาเป็นเพื่อนนะ
ค่อยๆค่อยๆไม่มึงบอกให้เขาหัวเราะค่อยๆดู
เขาชอบไง
โอ้ย
สรุปว่ามึงสาบานกับกูแล้วเพราะฉะนั้นเราสองคนก็ต้องมาเป็นเพื่อนกัน
ได้ เออ
และที่สำคัญมึงก็ต้องมาเป็นทหารกับกูด้วย
อุ้ยต้องไปเป็นทหารด้วย
ใช่
อ้าวก็ดีเหมือนกันแล้วมึงชื่ออะไรล่ะ
จริงๆแล้วนะมีชื่อว่าวาริน
วาริน
แต่มีความจำเป็นพ่อป่วยเลยต้องมาแทนพ่อข้าก็เลยปลอมตัวเป็นผู้ชายมีชื่อว่านาที
โอ้เอ็งเปลี่ยนชื่อนาที
ใช่
ข้าชื่อน้าดำ
มีนะกับเขาด้วย
เอ้ยเป็นเพื่อนกันไง
แต่สัญญาเลยนะเอ็งห้ามบอกให้ใครรู้เด็ดขาดนะว่าข้าเป็นผู้หญิง
เออ ข้าสัญญาว่าข้าจะไม่บอกใครเฮ้ยแล้วคนเมื่อกี้ใครอะ
เออ ดูสิเนี่ยป่านนี้นารีวิ่งหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้เป็นน้องสาวเขาเอง
ใครอะ เอาเหรอ
ไปตามนารีก่อน
ไปตามน้อง กูจะไปตามหาเพื่อนกูด้วยไอ้ดุน
นารี